วันนี้วันพระ ป๊าป๊าจะให้ข้าวต้มจับหวยให้ป๊าป๊าเหมือนเดิม จับแม่นๆนะลูก เอางวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เอาหวยรัฐบาล หวย รัฐบาลอย่างเดียว ห้ามออกออมสิน ห้ามออกธกส เหมือนเดิมนะลูก จับหวยให้ป๊าป๊า งวดวันที่ 16 พฤศจิกา จับ2ตัวล่างก่อนนะลูกนะ จับให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว จับ2ตัวล่างเร็ว จับ2ตัวล่างนะลูกนะ ตอนนั้นเหรอ ไหนมาดูสิ ดูสิ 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 ป๊าป๊าขอ ป๊าขอมา ป๊าขอเร็ว ได้แล้ว ได้แล้ว ป๊าป๊าได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เอาจับตัวที่2ให้หน่อยเร็ว อ๋อ มา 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 ได้แล้ว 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 ตัวที่2ได้แล้ว ตัวที่2ได้แล้ว มาดูกันครับว่า นี่คือตัวที่1นะครับ ตัวที่1 ตัวที่1ข้าวต้มจับได้หมายเลข เลขล่างนะครับ เลขล่างตัวที่1นะครับ ตัวที่1ข้าวต้มจับได้เลข เดี๋ยวนะครับมาดูกัน เลข5นะครับ ตัวที่1คือเลข5ส่วนตัวที่2นะครับ เลขล่างตัวที่2ข้าวต้มจับได้ ข้าวต้มจับได้เลข3นะครับ ตัวที่2ข้าวต้มจับได้เลข3นี่คือล่างนะครับ มี3มี5แล้วก็มี3นะครับ ผ่านไปนะครับ แล้วจะให้ข้าวต้มจับเลขบนนะครับทีเนี้ย เอาวันที่1นะลูก เลขท้าย3ตัวนะลูกนะนะลูกนะ นะ จับเลยลูก จับเลย เลขท้าย3ตัว จับเลยลูก จับตัวไหนลูก ได้ตัวหนึ่งแล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้วเอาตัวที่สองลูกตัวไหน ตัวไหน สองตัวแล้ว สองตัว สองตัว อีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไปให้ป๊าไปตัวหนึ่งเร็ว เร็วเร็วเร็วงวดวันที่16นะลูกมะแม่นๆนะ ฮะตัวไหน ตัวไหน อ๋อตัวนี้ เอ๊ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนาะ ครั้งที่3 2 1มาดูกันครับว่า เลขท้าย3ตัว ที่ ครั้งที่3เลขบนนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ งวดวันที่16พฤศจิกายน พ.ศ. 2565นี่นะครับ มีเลข6มีเลข5มีเลข0นะครับ มีเลข6มีเลข5มีเลข0นี่คือเลขบนนะครับ งวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2565นะครับ ตามนี้นะครับ เลขล่างมี5มี3นะครับ เลขบนมี6มี5มี0นะครับสลับกันไปมานะครับ เลข งวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2565น้องข้าวต้ม จับให้ได้ตามนี้นะครับ แล้วมารอลุ้นกันว่า งวดวันที่16ที่จะถึงนี้ จะ แม่นหรือไม่แต่น้องข้าวต้มบอกว่าให้แม่นอยู่ ส่วนมากจะเป็น2ตัวนะครับที่แม่น แต่ มักจะสลับกันไปสลับกันมาอยู่ แต่ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับ ถ้าได้ตัวเลขมาแล้วก็ถ้าแม่นก็ ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ ครับผมตามนี้ครับ